มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการตั้งแต่มื้อคืนแล้ว บ่ว่าแต่เนื้อ ว่าแต่ไก่ มื้อนี้ นี่มาอัปเดตให้เบิ่งอีกครับ วันนี้ไก่สามโต สามโต สามเมนู เอา เนี่ย อย่าไปบังกล้องนั่นน่ะ
ไม่บัง ไม่บัง
หล่อไหม หล่อไหมพ่อผมหล่อไหม
โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้
นี่ เห็นปะ
ครับ
ส่องดู อันนี้ใต้น้ำ แล้วก็ต้ม แล้วก็นึ่ง สามตัว ขอบคุณน้องสาวจากแดนไกล จากแดนไกล บ่ต้องบอกชื่อก็ได้ แต่จากแดนไกล เออ กำลังจะสับ นี่ครับ มันเห็นผมหน้าใหญ่ไหม ถ้าหน้าใหญ่ก็ถอยไปนิดนึง อันนี้เอดมินจำเป็นครับ อันนี้เอดมินหรือเอดอะไร เอดมิวหรือเอดมินนี่
เอดมิว
เอดมิวกับนมตัว เอดมิน
จะสับปึ๊บ อันนี้เขาสิใต้น้ำไปก่อน เห็นชัดไหมเนี่ย
ชัด ชัดเจนมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ กับ
เอดมินไม่มีสิทธิ์พูดครับ จับกล้องให้ผมอย่างเดียวครับ
เอา
เออ ไม่ต้องพูดครับ
ขอบคุณน้องสาวแดนไกล
นี่แหละ ส่องนี่แหละ ให้เห็นบรรยากาศนี่แหละ
ขอบคุณหลายๆ เด้อสำหรับไก่
อย่าใส่เว้าอยู่มื้อหน้า มื้อนี้มันจะเว้าเว้าต่อ โอ้ยนะ
เอาสับ สับ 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 มันเดือดตัว
นี่ครับ เออผู้ใดมาเลย
เอา ใครมาอีกอะ
เออ มาเนี่ย มาเนี่ย อุ้ย นี่มานั่งนี่ครับพ่อ นี่ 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 ขอบคุณ พี่สาวจากแดนไกล เออ มาเอาเก้าอี้มานั่งนี่
พี่สาวจากแดนไกลที่ไปไม่ถึงนะครับ
สนับสนุนตั้งแต่
สนับสนุนไก่
เนื้อเมื่อคืน พร้อมด้วยไก่อีกสามตัวนี่นะเอา
ครับ
สามตัว
เนี่ย อันนี้แนะนำตัว
ครับผมแจ็คกี้ พริกยอปากครับผม สวัสดีครับ
อันนี้พ่อที่ผมนับถือหรือเสี่ยวพ่อการนี่เนี่ย ไม่ธรรมดาเลย พ่อโลการไฟฟ้าครับ
อดีตผู้จัดการไฟฟ้า
เนี่ย เจ้าของไฟฟ้าเลยเถอะ เออ บอกไปเถอะ
ปูชนียบุคคลอีกคนหนึ่ง
ว่า ก็อย่าถามว่าเท่ากัน
นั่นแหละ ไม่
ผู้ที่ลูกเคารพนับถืออีกหนึ่งคน
อยู่ที่นำการดูแลลูกเต้านี่ล่ะ ขอบคุณสำหรับไก่
บ่ออกชื่อเด้อ น้องสาวก็ได้ ว่าแต่แดนไกล เดี๋ยวจะวงเล็บในคลิปให้ก็ได้ เออ
ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เด้อ ร่ำๆ รวยๆ เด้อ
เอาอวยพรตัว อวยพรตัว อวยพรให้ลูกสาวตัว
ลูกสาว
อวยพรตัว
รักษาสุขภาพ แข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ฮักกันแพงกัน ดูแลกัน
พ่อได้กิน ลูกได้กิน
พี่ได้กิน
พี่
ทุกคนได้กิน
กะคนให้เขามีความสุขนะครับ
คนให้ก็มี
คนให้ก็มี
ถือว่าเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญกับผู้หนึ่งก็ได้ส่ำหนึ่ง เฮ็ดบุญกับ 10 คนก็ได้เป็น 10 10 คน ต่อไปเรื่อยๆ
เขาอยู่แดนไกลเนี่ย เขาได้ดูคลิปเราบางทีเขามีความสุขเด้
บอกว่าบุญไม่ได้มีแค่กับพระ
ใช่
พ่อกับแม่อยู่บ้าน สอง แล้วก็คนรอบข้างที่เราให้
นี่แหละ
นั่นแหละคือบุญ บุญที่อันยิ่งใหญ่มหาศาลครับพี่น้องครับ
ให้เท่าใดก็ขอให้ย้อนกลับเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
สาธุ สาธุ สาธุครับ
ถึงบอกว่าเนี่ย มันเป็นอย่างที่ว่า คนเฮาอะ ถ้าเขาบ่สร้างมา มันบ่เห็นกันดอก
ครับ
นี่แหละ นี่ คือยังบอกอยู่ที่เห็นผมบ่ล่ะ หน้าตาหล่อคือกัน มันบ่เห็นกันง่ายๆ ดี
ว่าเดี๋ยว
คือสักกี่เดียว เฮ้ยเนาะ
อันนี้ก็เตี้ยของโบอยู่
นี่แหละ เอาพูดถึงจริง พูดจริง เฮ้ยนะ
มาจากคนละที่
เนี่ย เอา
ยังได้มาพบมาพ้อกันเนาะ
นั่นแหละ เอา
ที่เพิ่นว่าแหละ
นั่นแหละ เขาสร้างมา เขากำหนดมา
ยังก็ว่า รถอยู่ก้นยังมาคงใส่ดังนั่นล่ะ
โอ้ แม่นแม่น
แม่นบ่
แม่นบ่
ไกลกันคนละที่คนละแดน
นี่พี่น้อง ไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านสดๆ เลย
บ่แม่นไก่บ้านพ่อ ไก่คอกหมู เขาเลี้ยงอยู่คอกหมูแม่
แต่ช่วงเชือดช่วงอะไรไม่เห็นหรอกครับ รู้สึกว่าบ่ดี แต่นี่สดๆ เลยครับ
มีดกับมีดย่านเมีย มีด
บ่ได้
มีดบ่เขาบ่เขา
เขาก็ดีบ่ได้ครับ เขาก็ดีผมก็บ่ใส่ครับ
มีทหารเนาะ
มีทหาร
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้พ่อ ดีนะผมไม่มีเมีย
อุยตะ
อะตึ๊ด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 
เนาะ สมัยคาดว่าสิสับอยู่นี่ฮอด 4 ทุ่มบัดนั้น ประมาณสับอยู่เนี่ย
ไปกินกับผมเลยต้องใจเย็น ใจเย็นดิครับ นี่ถึงบอกสักทีว่ามันเป็นอะไรที่ว่า ครับ แบ่งไปให้
กินอาหารให้อร่อยต้อง
แบ่งไปให้ มันสามตัว แบ่งไปให้พ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวดหนึ่งตัว แล้วก็แบ่งไปให้น้องเมย์ลูกสาวอีกหนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้ที่ทำไก่แต่น้ำครับ นี่แหละ แต่กะไปมาหาสู่กันแหละ มื้อนี้กะพาเฮ็ดงาน ขอบคุณเด้อน้องสาว ขอบคุณมากมายเลย ขอบคุณ
ไปแล้ว ใกล้ได้ครึ่งหม้อแล้ว
ใกล้แล้ว ใกล้เห็นความจริงแล้ว
ได้ความจริงแล้ว
โอ้ ไก่ โอเคเลย มื้อนี้ไก่มีแต่บัก
แม่ครัวเติมถ่านมาอีกสองถุง
จ้า
เดี๋ยวไม่ยาก ไม่ยาก ไม่ยากครับ ขอบคุณน้องสาวเด้อ เจริญ เจริญ ฮักแพงกัน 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 นี่แหละๆ
ขอบคุณหลาย
มื้อนี้ก็พ่อก็โทรมาแต่เช้า โอ้ย รับสายเด้อ ผู้ดึกกันนอนตี 3 ตี 4 เนาะ
คือว่าตี 3 ตี 4 ต่อ 6 โมง
6 โมงติมื้อเช้า นี่แหละ มื้ออื่นก็สิพาเพิ่นเฮ็ดงานอีก มันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ ผู้ใดอยากเห็นบรรยากาศ ผู้ใดอยากมานั่งกินนำวิทูรย์ เสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วด หรือกินกับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วด หรือกับทีมงานเนี่ย มาโลดครับ ว่าจะมีวัตถุดิบมาเนี่ย เฮ็ดให้กินเลยนี่ อันนี้เบิ่งนี่
เออ ว่าจะมีแนวมาให้ เฮ็ดสู่กิน อยากกินเมนู
แม่น
โอ้ วันนี่ ต่อ
นี่
โอ้ย พ่อว่าสิเอากระเพาะหมูมาให้มื้อนี้ ได้ยินข่าวว่ามีไก่กระเพาะหมูเลยบ่เขือด
จังว่ากันกระเพาะหมู
ตะกี้ ให้ตะกี้เว้าจังได๋ดู เอา ขอบคุณ
ขอบคุณ
พี่สาว
สำหรับไก่นะครับ ขอบคุณพี่สาวแดนไก่นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ความสุขจงมีมากๆ นะครับ สำหรับไก่สามตัว ทุกคนได้กินครับ
กินเป็นพวกนี้
บ่แม่นว่าจะได้กินอยู่นี่เด้อครับ อยู่สำนักงานอีกสองเด้อครับ
สับให้เขาเรียบร้อยแล้ว
แม่นครับ
ไปส่งเขาแล้ว เขาเอาทีหลังไปดิ เขาเป็นคนอยู่เบื้องหลังไหม
แม่น
ก็เลยบอกว่า พอดีบอกพ่อมา บ่ต้องเอาหยังมา เอาแต่ใจมา นั่นแหละ
เอาแต่ใจครับ ขี่รถมาซ้ายคันไปครับ
แม่น เดี๋ยว ถ้าจะให้ผู้ลงทุนมากอะ ยากไปฮับอีก
แม่น
คุ้นคุ้นคุ้นเลยเด้ <laughs> อยากไปฮับอีก ก็เลย จั่งมาทีหลังก็ได้บางที ไก่บ้านมันของแซ่บดี เนื้อมันจะหวานครับพี่น้อง
ร้านบ่ปิดเหรอเด้
บ่ บ่มีปิดดอก เปิด 24 ชั่วโมง <laughs> เอา แอดมินถือกล่องขึ้นนิ่งใช่ปะ หลับ นั่งหลับเลย
หลับแล้ว
เล็งตาเดียวเนี่ยมันยิงปืนเนาะ
มันจักนาที มันจักชั่วโมงแล้ว ฮะ
8 นาที
มันฮอด 9 นาทีไป
อยากได้ 9 นาทีก็พูดต่อ
เอา พูดถึงมันฮอดแต่
โอ้โห อยากได้
เอา ขอบคุณ ขอบคุณ ให้พ่อขอบคุณลูกสาวอีกรอบหนึ่ง จะได้ฮอด 9 นาทีนะครับ
โอเค
ขอบใจลูกสาว เออ เด้อ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ ลูกสาวผู้อยู่แดนไกลที่อนุเคราะห์ไก่
สองเสี่ยว ฮักแพงสองเสี่ยว
ฮักแพงสองเสี่ยว ฮักแพงสองเสี่ยว
เออ
ใช่นี่แหละ
นี่แหละ
ได้รอ
ครับ ก็รอคือพ่อนั่นแหละ
อยู่ไกลปานใดก็คิดฮอดคือเก่าล่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับไก่ ก็ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เด้อลูกเด้อ รักษาสุขภาพอยู่ดีมีแฮง คิดฮอดกันแพงกัน
เนาะ
สาธุ
สาธุ
ให้หาอยู่หากินบ่ขาดสบขาดปากคือไก่นี่ล่ะ ไก่นี่หากินบ่ขาดสบขาดปากเด้อ ไก่
เขามีเขาให้ เขาก็ได้ นี่คนเฮามีคนเฮาให้
หาจังได๋ บ่พอสิได้ ให้ได้เด้อครับ
พ่อเตี๋ยวโทรมาพอดี
เออ ก็ได้บอกไม่ ถ้ามัน 9 นาทีกว่าก็ให้แม่แต๋วเขากดปั๊บก็ได้ตัว ถ้าเจ้าของกดบ่เป็น
ผมก็กดไม่เป็น
กี่นาทีแล้ว
แต๋ว
เก้าแล้ว
อ่ะ ก็เก้า กดสต็อปปึ๊บ
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
นี่
เก้าแล้ว
กดสต็อป
สต็อป